หนาวหนาวหนาว
ไปยายดุงอาบน้ำตะดึกๆคุณ คือติด
หน้าหนาวของเด็ก
ติดเป็นนิสัยเนาะ
นอนอย่างเดียวเฮามันหนาว
อันนี้เขาเป็นในห้อง
หนาวจ้าหนาว
เอามาบ่เหี่ยวใส่บอลก็ใส่อยู่ เหี่ยวใส่บอลเป็นต้นเอเล่ตะใดตะไล
หนาวจ้า
ใส่อีกแล้วใส่อีกแล้วโอ้ยมัดให้
มันต้องก่อนนะก็มีบ้านอื่นหนาวก็มี
ก็สินะสำคัญนี่ล่ะบ้านอื่นก็ได้
พอกันเด้อไปเบิ่งก่อนแต่ละบ้าน
บ้านเฮาหนาวเด้
ไก่ตะเวนกับบ่ไก่ตะเวน
บ้าน
ไผล่ะมัน
เมียกเมียก
มาเล่นเบาเนาะเฮ็ดบ่มี
แมวหนาวบ่แมว
หาแท้มื้อนี้
หนาวบ่
น้องแมวหนาวบ่
วุ้นเส้นหนาวบ่
กลาง
วุ้นเส้นหนาวบ่หนาวบ่วุ้นเส้นหนาวบ่จ้า วุ้นเส้นหนาวบ่จ้า
เอาก็ให้บัตรตัวนี้
หนาวบ่บอมบอมหนาวบ่
ไหนปลูกว่างไหน
ไม่ปากไม่หนาวไหมคะเด็กๆ น้ำฝนหนาวบ่น้ำฝน หนาวบ่จ้า มาดหนาวบ่โอ้ยหนาวหนาวเด็กหน่อยหนาแตกมดหนาวบ่
หนาว
<laughs> ตาหนาวบ่หนาวครับ
ครับ
มดหนาวบ่
หนาวครับ
หนาวคือว่าใส่ส่งขายาวฮะฮะ
ไม่ใช่หนูกันเนี่ย
แม่วินบ่ให้ใส่ส่งขายาวใส่เด้อมืออื่นเด้อ
ครับ
ครับผมเอ้ยโมหนาวบ่โมหนาวบ่ครับ
มันจุหนาว
ฮะ
จุหนาว
ยิ้วหนาวยิ้วหนาวโมหนาวไหมบอกโมหนาวบ่หนาวครับเอ้ยนินจาหนาวบ่นินจา
นี่จ่าหนาว
ทางบริษัทจึงไม่สามารถอนุมัติท่านได้
หนาวไหมคะสาวๆ หนาวค่ะ หนาวมากเลยค่
หนาวมากค่ะ
ไปเที่ยวงานมันแตกใส่หลังฝนเต็มอยู่
หนาวจ้าหนาว
พอดีสันเนี่ย
เออ
มันคือหรือพัน